มันแบบดูหรูหราขึ้นมากจริงๆอ่ะ เป็นแบบซูเปอร์อัปเกรดนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูพรีเมียม 2 อันนะครับ อันนี้หอมยูสุมากเลย มันเป็นซอสยูสุของหวานนะครับ ก็จะมีเป็นไอศครีม Häagen-Dazs นะครับทุกคน วันนี้มีเป็นรสช็อกโกแลตกับรสราสเบอร์รี่ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างสยามพารากอนชั้น 4 นะครับ วันนี้จะพาไปรีวิวร้านบุฟเฟ่ที่เพิ่ง renovate ใหม่ แล้วก็เป็นร้านที่แบบใครๆหลายๆคนน่าต้องเคยมากินนะครับ ก็คือร้าน Oishi Grand premium buffet นะครับ เขาเพิ่มเมนูใหม่มา แล้วก็น่ากินหลายอย่างเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราใกล้จะถึงที่ร้านแล้วจะพาไปดูว่ามีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสั่งอาหารกันนะครับทุกคน อันนี้เขาก็จะให้มาเป็น QR code เหมือนเดิมนะครับ ให้เราสแกนสั่งทางโทรศัพท์นะครับ ก็ในเมนูก็คือมีทั้งซูชิ มีซาชิมินะครับ มีแบบเนื้อวากิว หอยเชลล์อะไรให้เลือกสั่งเป็นชิ้นๆ กินได้แบบ น่ากินน่ะ แล้วก็มีแบบพวกปิ้งย่างด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวขอสั่งมาหลายๆอย่างให้ทุกคนดูก่อนว่ามีอะไรที่แบบว่าน่ากินบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมากินให้ดูว่าเขา renovate มาแล้วมันจะอร่อยไหมนะครับ สองอันนี้จะเป็นเมนูพรีเมียมนะครับ ถ้าเป็นแพลตินัมเนี่ยก็จะได้ 2 รายการ ส่วนถ้า Prestige ก็คือสั่งได้ไม่อั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราได้ทั้ง 2 อันเลย ก็จะมีเป็นเมนูส่วนที่ให้สั่งทาง QR code แล้วก็มีที่ให้เรามาเดินตักได้เองนะครับ ที่เดินตักได้เองก็จะเป็นเหมือนสมัยก่อนเลย มีพวกน้ำซุป มีไข่ตุ๋นนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบปิ้งย่างพวกนี้นะครับ นี่อันนี้ กุ้งเสียบไม้ มีของทอด แล้วก็มีเครื่องดื่มตรงนู้นนะครับ หรือใครจะสั่งทาง QR code ก็มีเหมือนกันนะ พวกชาเขียวเย็นนะครับ ในส่วนของของหวานนะครับ ก็จะมีเป็นไอศครีม Häagen-Dazs นะครับทุกคน วันนี้มีเป็นรสช็อกโกแลตกับรสราสเบอร์รี่ให้เราแบบตักได้แบบไม่อั้นเลยนะครับ หรือถ้าใครจะกินเป็น soft serve ก็จะมีเป็นฮอกไกโด milk ด้วยนะเฮ้ย น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ ในส่วนของคอร์สอาหารนะครับ ทุกคนเขาจะมีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ ก็จะมีเป็นพรีเมียมแพลตินัมแล้วก็ Prestige นะครับ ราคาก็จะไล่เป็น 1,059 1,659 แล้วก็อันที่สูงสุดเลยก็คือ Prestige เนี่ยจะเป็น 2,659 นะครับเดี๋ยววันนี้ของเรากินเป็นตัวแพลตินัมนะครับ เพราะว่าแค่แพลตินัมก็คืออาหารแบบน่ากินสุดๆแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มกินเลยเพราะว่าตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะแล้วนะครับ คือร้านเขา renovate ใหม่แล้วแบบมันดูเรียบหรูดีขึ้นมากๆนะครับทุกคนดูมีความส่วนตัวในการมากินอาหารมากขึ้นด้วย แล้วก็อาหารคือมันแบบดูหรูหราขึ้นมากจริงๆอ่ะเป็นแบบซูเปอร์อัปเกรดนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูพรีเมียม 2 อันนะครับ เดี๋ยวขึ้นชื่อเมนูให้เพราะว่ามันยากมากจริงๆ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับน่ากินไหมล่ะ แล้วก็อาหารที่เราสั่งไปเริ่มทยอยมาเสิร์ฟนะครับ มีเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็อันนี้ซาชิมินะครับ สุดยอดเลย อันนี้เป็นเนื้อวากิวนะครับ ให้ดูความแบบจัดจานของเขาแบบว่าดูเป็น fine dining มากๆนะครับ แต่ละจาน โอ้โห นี่บุฟเฟ่ต์นะทุกคนยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งที่เราสั่งเลย เดี๋ยวมาอีกเต็มโต๊ะแน่ๆนะครับ ซาชิมินะครับหอยเชลล์ อร่อยอ่ะทุกคนมันสดแล้วก็หวานมากเลยเนาะ ความแบบเนื้อเด้งๆอ่ะ ฟินอ่ะ อันนี้กุ้งเมื่อกี้ก็กินไปแล้วกุ้งก็คือคำโตสุดๆแล้วก็เนื้อแบบฉ่ำมากดีมากทุกคนอันนี้ แนะนำเลย ต่อกันที่แซลมอนดองนะครับ มาดูกันว่าน้ำดองเขาจะรสชาติใช้ได้หรือเปล่า ตั้งหน้าตั้งตารอมาก เป็นน้ำดองแบบรสชาติออกเค็มๆแต่ก็ ออกเผ็ดพริกนะ แต่ว่าอร่อยนะ เป็นน้ำดองแบบเค็มๆอ่ะ แซ่บ อันนี้เป็นแซลมอนซอสพอนสึนะครับ ว้าวดูลายแซลมอนซะก่อนน่ากินไหม เป็นเปรี้ยวๆซอสพอนสึเลย อันนี้ก็โอเคแต่ว่าชอบอันดองมากกว่า มาต่อที่เป็นเมนูพรีเมียมนะครับเขาก็จะมีเป็นเส้นอุด้งนะครับแล้วก็มีเป็นโฮตาเตะนะทุกคนกับไข่ปลาแซลมอนนะครับ มาเลยว่ามันจะขนาดไหนกันเชียวทำไมต้องจำกัดการสั่ง มันหอมผักแบบ เขียวๆอะแต่ไม่ได้เขียวอีนะคือหอมแบบ เหมือนหอมเบซิลกะเพราอะไรประมาณเนี้ยแล้วเส้นเขานุ่มมากเลยทุกคน ชิมโฮตาเตะด้วย อร่อย อันนี้เป็นตัวเมนูพิเศษจานที่2นะครับเป็นสาหร่ายโมคุชุนะครับทุกคนเขาบอกว่ามาจาก โอกินาวาเลยนะครับเป็นวัตถุดิบล้ำค่าดูโอเวอร์ไหมเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวอิกะปลาหมึกนะครับเดี๋ยวชิมเลยละกันเพราะว่าเริ่มจะเย็น อันนี้หอมยูสุมากเลยมันเป็นซอสยูสุ โอเค อันนี้อร่อยอันนี้ให้ผ่านไม่เวอร์ หมดราม อันที่เป็นซูชิเนื้อคาตาโรสุก็คือฟินมากนะทุกคนคือ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อยแต่ว่าปรากฏว่ามันดันอร่อยเราก็เลย กินอีกชิ้นนะครับ เนื้อเขาหอมหวานมากเลยไม่คาวเลย กูด เราก็เดินทางมาถึงจานสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็คือเหลือซาชิมินิดหน่อยนะครับก็จะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินของหวานนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้จะบอกว่าปกติคือบุ๊กไม่ได้เป็นคนแบบกินเยอะอะไรนะครับทุกคนอันนี้คือกินเพื่อท่านผู้ชมให้ได้เห็นหลายๆเมนูนะครับ ปกติก็คือทั้งวันกินเหมือนแมวดม3มื้อยังไม่ได้ที่มากินบุฟเฟ่ต์แบบนี้ทั้งมื้อเดียวเลยนะครับทุกคน อิ่มมากๆท้องจะแตกแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันที่ขนมหวานเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ของเราคือกินข้าวต้องกินหวานแบบผู้ดีนะครับทุกคนก็จะมีเป็นเมลอนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไอศครีมฮาเกนดาสกับ soft serve ฮอกไกโดนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นไอศครีมโมจิหยดน้ำนะครับตัดไปเมื่อกี้พอดีเดี๋ยวชิมเลยละกัน คือไอศครีมหยดน้ำแบบมันหวานชื่นใจคือ เป็นหวานแบบกำลังดีอะโอเคอยู่นะ แล้วเนื้อเนียนแบบเนียนกริบ อ่ะทีนี้ชิมเป็นตัวไอศครีมฮอกไกโดแล้วกันเพราะว่าไอศครีมฮาเกนดาสทุกคนน่าจะเคยกินอยู่แล้วนะครับก็อร่อยตามมาตรฐานเนาะ อันนี้ต้องกินทุกคนไอศครีมฮอกไกโดคือ หอมนมแบบสุดๆเลยอะขึ้นสมองเลย อร่อยมาก จริง รสชาติเหมือนแบบพรีเมียร์อะไรประมาณนั้นเลยต้องไปลองนะครับ ก็ คลิปนี้น่าจะจบกันประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวไว้ จะไปกินร้านอื่นต่อถ้ายังไหวนะครับในอนาคตเนาะบ๊ายบาย